สวัสดีครับ มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 กันครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาพอสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะครับ แต่วานนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งนะครับ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 8.1 มิลลิเมตรที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้ของภาคเหนือนะครับ วัดได้ 35.5 องศา ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ต่อไปเราก็มาพ้อสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้ก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนนะครับ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออก พัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ลักษณะจะอี้นะครับ จะทำให้ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้านะครับ แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งครับ ต่อไปเราก็มาพอคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้าก่อนนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ มีหมอกในตอนเช้า แล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อไปก็เป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับ มีหมอกในตอนเช้านะครับ แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียสครับ ลมตะวันออกนะครับ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้นะครับ ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้านะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ รักษาสุขภาพ และก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับ ในการสัญจรบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศครับ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ ได้ที่เบอร์โทร 053-277919 นะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ และก็ทาง Facebook นะครับ ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน